ดีมอสไปสกัดอีกทาง กึก กึกกึก เสียงกระดูกของดีมอสกระทบกันขณะที่วิ่งพุ่งตัวออก ดีมอสเริ่มไถลตามพื้นน้ำแข็งขณะยกโล่ บางสิ่งได้กระทบเข้ากับโล่คล้ายกับภาพที่พร่าเลือนไม่เด่นชัดจากภายในความมืด พวกมันหายไปอีกครั้ง แต่ก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคือพังพร มันคือพังพรที่มีขนสีดำสนิททั่วทั้งตัว นั่นแหละ พวกเราใกล้ทำได้แล้ว เดริกล่อพังพรตัวอื่นเอาไว้ ยื้อเวลาไว้หน่อย รับทราบขอรับ เดริกเริ่มทำการยั่วยุพังพรโดยการส่ายก้นไปมา ขณะเดียวกันนั้น ARK ก็ได้ยืนขัดขวางเส้นทางเอาไว้อีกด้านหนึ่ง เนตรแห่งจิต เป็นเพราะว่าอยู่ในความมืด คลื่นเสียงที่เปรียบดังคลื่นโซน่าที่มักจะใช้ในการค้นหาของเรือดำน้ำใต้ทะเลทำให้เขาสามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของทางเดินแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน นี่คือผลลัพธ์พิเศษจากแหวนหายาก เนตรแห่งจิต เมื่อใช้โซน่าสแกนพื้นที่ ในทันทีเขาจึงรู้ว่าพังพรสีดำพวกนี้อยู่ตรงไหนกันบ้าง เมื่อมีดีมอสยืนเคียงข้าง ARK สามารถสกัดกั้นเส้นทางเอาไว้ได้ พังพรพวกนี้มีทักษะพิเศษที่เรียกว่าเงา ไว้ใช้คอยหลบซ่อนตัวในตามรอยแยกของผนัง และหลังจากนั้นพวกมันจะคอยเล็งหาโอกาสเพื่อหลบหนี ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ ARK ใช้ระยะเวลานานกว่า 2 สัปดาห์ในการสำรวจถ้ำเพื่อจัดทำแผนที่ขึ้นมา เป้าหมายหลักของเขายังคงเป็นการรวบรวมแก่นพังพรครบให้ยกเซต ในขณะที่ตะเวนไปทั่วทั้งถ้ำและสู้กับพวกพังพรไปทั่ว เขาจึงได้พบทาสอันหลากหลาย ทั้งพวกที่มีขนสีน้ำเงิน ขนสีเหลือง แต่ว่าพวกมันแต่ละตัวจะมีธาตุสังกัดประจำตัวที่ต่างกัน และนอกจากนี้พวกมันยังไม่เคยอยู่ด้วยลำพัง นับว่าโชคดีที่พบเจอพังพรธาตุไฟก่อน ตามปกติแล้ว ARK มักจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อต่อสู้กับพังพร 4-5 ตัวอยู่เสมอ แน่นอนว่าในคราวแรกเขาไม่อาจจะรับมือได้ไหว เพราะอย่างนั้นแล้วเขาจึงจัดระบบขึ้นมาใหม่ ให้เดริกและดีมอสคอยล่อพังพรพิเศษเอาไว้ ขณะที่ตัวเขานั้นจะจัดการพวกพังพรธรรมดา และหลังจากนั้นจึงค่อยใช้วิ่งเร็วเพื่อหลบหนีหากว่าใกล้ตาย การต่อสู้เป็นแบบนี้เรื่อยๆ ระหว่างการสำรวจถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้ แต่ทว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้เลเวลของเขาเพิ่มขึ้นมาได้ไม่น้อย ไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้น แถมทักษะของเขาทั้งหลายก็พัฒนามากขึ้นไปด้วย และตัว ARK ในตอนนี้ยังสามารถใช้งานดาบแห่งกิลซานได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าเกิดไม่มีทักษะการต่อสู้ด้วยมือและดาบ เราคงใช้อาวุธแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ARK รู้ตัวดีว่าตนยังไม่อาจจะใช้พลัง 100% ของดาบแห่งกิลซานได้ ลักษณะการใช้งานของมันแตกต่างไปจากดาบและมีดอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับลักษณะการใช้งานจุดเด่นของอาวุธเช่นนี้ เมื่อต้องเปลี่ยนมาใช้งาน นี่มันคือระบบการปรับตัวให้เข้ากับอาวุธ หลังจากที่เปลี่ยนอาวุธ ผลกระทบจากมันจึงเกินคาดคิด แต่เมื่อ ARK เริ่มใช้งานดาบแห่งกิลซานไปเรื่อยๆ ตัวของเขายิ่งใช้มันก็ยิ่งทำการโจมตีได้ดีขึ้น และในตอนนี้เขายังสามารถใช้ได้ถูกต้องและรักษาสมดุลเอาไว้ได้ดีเกินกว่าในตอนแรกที่พยายามจะใช้มากนัก เป็นเพราะเหตุนั้น ARK จึงสามารถใช้งานพลังโจมตีของดาบแห่งกิลซานได้ 100% และยังสามารถใช้ลูกเตะรวมประสานไปได้ด้วยอย่างไม่ติดขัดแต่อย่างใด เขาสามารถใช้งานดาบแห่งกิลซานเป็นเครื่องตัด ขณะที่ลูกเตะใช้สร้างความเสียหายอันรุนแรง ARK ใช้การผสมผสานเช่นนี้ต่อสู้กับ monster ได้อย่างสนุกสนาน ตอนนี้ยังเหลืออีก2หลังได้รับธาตุไฟ เขาได้รวบรวมแก่นพังพรมาได้อีก4ธาตุ ดิน ลม น้ำแข็งและสายฟ้า ตอนนี้พังพรพิเศษที่อยู่ตรงหน้าก็คือธาตุความมืดนั่นเอง แย่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราเสียเวลาไปหลายวันเพราะไอ้เจ้านี่หรือไงนะ หลายวันก่อนหน้านี้เขาพบกับพังพรธาตุมืดมาแล้ว แต่ทว่าพังพรธาตุนี้นั้นแตกต่างไปจากธาตุอื่นๆมาก ระหว่างที่ ARK ต่อสู้กับพวกตัวธรรมดา ตัวที่ครองธาตุความมืดพิเศษตัวนี้จะใช้งานเงา หลังจากนั้นจึงค่อยหลบหนีไป ซึ่งเป็นเพราะลักษณะของทักษะ เงานั้นแตกต่างไปจากลอบเร้น ถ้าเกิดว่าไม่เป็นฝ่ายโจมตีก่อน เงาก็จะไม่ถูกปลดออก ถึงแม้ว่า ARK จะโจมตีเข้าใส่มันได้ เพราะเหตุนี้แล้ว ARK จึงผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องเสียระยะเวลาไปนานอีกหลายชั่วโมงเพื่อตามหามันอีกครั้ง ซึ่งเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาได้มากกว่า 5 ครั้งแล้ว กว่าที่ ARK จะสามารถต้อนมันเข้ามาจนมุมแบบตอนนี้ได้ เนตรแห่งจิตใช้ได้แค่1นาที ต้องรีบปิดชัก เรียกปีศาจ ผนึกบนดาบแห่งกิลซานถูกปลดขณะที่ปีศาจเริ่มปรากฏขึ้นบนตัวดาบ อย่างรวดเร็ว ARK ย่นระยะห่างเข้าถึงตัวพังพรธาตุความมืดพร้อมกับใช้งานคมดาบแห่งความมืดจากทางด้านข้าง พังพรธาตุมืดเริ่มสะดุดล้ม แต่เมื่อเขาโจมตีเสร็จสิ้น รูปร่างของมันพลันหายตัวไปอีกครั้งขณะที่เข้าไปกับความมืดเป็นเพราะเงา ร่ายรำแห่งความมืด ARK วิ่งเข้าไปใกล้ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วขณะที่ใช้ทักษะต่อเนื่องอย่างปะทะความมืดหลายครั้ง พังพรธาตุความมืด นับว่ามืออาชีพในด้านการหลบหนี เพราะอย่างนั้นแล้วมันจึงมีความว่องไวยิ่งกว่าพังพรตัวอื่น แต่ว่าการโจมตีและการป้องกันของมันนั้น มีน้อยเป็นอย่างยิ่งหากว่านำไปเทียบกับพังพรทั่วไป พอโดนจับตัวเอาไว้ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าพังพรตัวนี้จะพ่ายแพ้เมื่อไหร่ พลังชีวิตของมันลดน้อยลงทุกครั้งที่เขาฟาดฟันดาบใส่ พังพรธาตุมืดรับรู้ถึงอันตรายอย่างรวดเร็ว และใช้เงาออกมา แต่ว่า ARK ก็มีทีเด็ดอย่างเนตรแห่งจิตอยู่ เขาสามารถรับรู้ถึงพังพรและเหวี่ยงดาบเข้าหาได้อย่างแม่นยำ เมื่อพังพรตัวนี้เข้าสู่สภาวะวิกฤต ภาพในมุมมองของ ARK กลับส่องแสงสว่างเจิดจ้าราวกับว่ามีคนจุดไฟส่องสว่างขณะที่ร่างของพังพรหายไป 1 นาทีได้ผ่านไปแล้ว และผลของเนตรแห่งจิตก็หายไปพร้อมกันนั้น ฮี่เกือบได้ตัวมันแล้วเชียว ในขณะเดียวกันนั่นเอง เขาก็ไม่อาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าใดต่อไปอีก พังพรตัวนี้ค่อนข้างจะเหลี่ยมจัดและกลบฝีเท้าได้เนียนมาก ARK ตอนนี้ไม่อาจจะพบเจอมันต่อไปได้อีก ไม่อยากจะเสียเวลาอีกหลายชั่วโมงค้นหาตัวมันซะด้วยสิ มันอยู่ไหนกันเนี่ย ARK เริ่มตระเวนไปทั่วพื้นที่ ดีมอสคอยปิดกั้นเส้นทางเอาไว้ เพราะอย่างนั้นแล้วจึงไม่สามารถที่จะมีทางให้พังพรทุกตัวในบริเวณนี้ผ่านไปได้ คิดได้เพียงอย่างเดียวก็คือ เพราะพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะเหวี่ยงดาบอย่างสเปะสปะไปมาราวกับคนดวงตามืดบอด ถ้าเกิดว่าเขาขยับผิดทิศผิดทาง อย่างนั้นมันก็จะหนีไป โอกาสมีแค่ครั้งเดียว ถ้างั้น หลบอยู่ไหนวะ ไอ้พังพรสารเลว เสียงของ ARK ดันสนั่นไปทั่วทั้งถ้ำ เป็นทักษะข่มขู่ขั้นกลาง ผงที่ดูเย็นเยือกจำนวนหนึ่ง คล้ายกับสั่นและล่วงหล่นอยู่ห่างไกลออกไปหลายเมตร ดวงตาของ ARK ถึงกับทอประกาย นั่นสินะ วิ่งเร็ว ARK พุ่งตัวราวกับลูกศรขณะที่เหวี่ยงดาบเข้าใส่ มันคือความรู้สึกที่คล้ายกับส่งผ่านจากปลายนิ้ว ในขณะเดียวกันนั้น เลือดได้ไหลเจิ่งนองจากพื้นที่ว่างเปล่า ในไม่ช้าเส้นขนสีดำของพังพรจึงเผยออกมาให้ได้เห็น พังพรธาตุมืดตัวนี้ส่งเสียงครางต่ำออกมาก่อนที่ร่างจะถูกแบ่งแยกออกเป็นสองซีก นั่นไง ได้ตัวกันแล้ว เจ้านายขอรับ ช่วยทางนี้ด้วย ถ่วงไม่ไหวแล้วขอรับ ในขณะนั้นเองเดริกพันบินมาจากอีกด้านหนึ่ง ปีกของเดริกถูกฉีกกระชากด้วยพังพร อีกทั้งตอนนี้ยังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้ว ทำได้ดีมาก ไปพักก่อน ดิมอสลุยกันเลย ARK ยกยิ้มขณะที่วิ่งพุ่งเข้าใส่พวกพังพรที่เหลือพร้อมกับดีมอส เนตรแห่งแมว เขาใช้ระยะเวลากับถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้มามากกว่า2 สัปดาห์แล้ว ระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาได้ฆ่าพังพรไปกว่าพัน ทุกครั้งที่ฆ่ามอนสเตอร์ชนิดเดียวกันได้100 ตัว เขาก็จะได้รับผลลัพธ์พิเศษ 5% จากเนตรแห่งแมว หลังจากผ่านการล่าไปได้นับพัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถใช้เส้นนำวิถีที่เอาไว้ใช้คาดเดาการโจมตีของศัตรูได้มากถึง 70% และเมื่อใดที่พังพรยกแขนขึ้น เส้นวิถีสีแดงก็จะปรากฏเล็งบนหน้าอกของ ARK ราวกับแสงเลเซอร์ได้ถูกส่องออกมา และนั่นจึงทำให้เขาสามารถลดดาบลงต่ำเพื่อปัดป้องและสวนกลับการโจมตีโดยการตัดแขนมันได้ เรื่องราวเสร็จสิ้นสักที เขาตัดผ่าร่างของศัตรูออกเป็นสอง มันคือทักษะใหม่ที่เขาเพิ่งจะได้รับการเรียนมาจากดาบผ่าร่าง และตอนนี้มันเข้าสู่ขั้นกลางไปแล้ว เป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถสังหารศัตรูโดยทันทีเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูอยู่ในสภาวะวิกฤต นอกจากนี้จำนวนค่าประสบการณ์และโอกาสที่จะ drop ไอเทมวิเศษก็จะมีเพิ่มสูงขึ้นระดับหนึ่งโดยเช่นกัน เมื่อเลเวลทักษะนี้สูงขึ้น ไม่ใช่ว่าโอกาสที่เขาจะได้รับทั้งค่าประสบการณ์และไอเทมมันจะเพิ่มขึ้นหรอกหรือไง แต่แน่นอนว่าทักษะหายากเช่นนี้สามารถเรียนได้ผ่านทางดาบสองมือโดยเฉพาะ ARK จึงไม่คิดจะพลาดโอกาสนี้แต่อย่างใด นับแต่นั้นเป็นต้นมา ARK จึงมักจะใช้งานดาบผ่าร่างทุกครั้งที่พังพรตกอยู่ในสภาวะวิกฤต แต่ว่าโอกาสสำเร็จมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากนัก นั่นจึงทำให้ยากต่อการเพิ่มระดับทักษะ แต่เรามีแต้มทักษะอยู่ 60 แต้มนะ ARK ลงทุน 40 ใน 60 ของแต้มทักษะไปกับดาบผ่าร่าง เพื่อให้เข้าสู่ขั้นกลาง ติ้ง ดาบผ่าร่าง วงเล็บ ขั้นกลาง มีผลต่อเนื่อง 100/300 เมื่อใช้เทคนิคนี้ คมดาบของท่านจะคมกล้ามากยิ่งขึ้น มีความเป็นไปได้ที่จะตัดร่างของศัตรูออกเป็น2เมื่อใช้งาน ผลลัพธ์พิเศษ วงเล็บ ผ่าร่าง หากท่านเล็งโจมตีใส่ร่างของศัตรูที่ทำให้เกิดการโจมตี critical ได้ มีโอกาส 5% ที่จะสามารถผ่าร่างเป้าหมาย มันคือผลลัพธ์ที่พิเศษอย่างการผ่าร่าง ถ้าเกิดว่าเขาสามารถตัดแขนหรือว่าขาของมันได้ อย่างนั้นแล้วการเคลื่อนไหวของพวกมันก็จะช้าลง ชัดเจนแล้วว่านี่ต้องใช้ความแม่นยำและสมาธิอย่างสูงเพื่อเล็งส่วนที่ต้องการโจมตี และสร้างความเสียหาย critical ขึ้นมา แต่ทว่าเป็นเพราะว่ามันยาก เขาจึงสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของมันในยามที่ทำได้สำเร็จ มาเริ่มกันเลยไหม พังพรที่เหลืออีก3ตัว ไม่แม้กระทั่งอยู่ในสายตาของ ARK เลยสักนิด ARK เริ่มฝึกฝนผ่าร่างโดยใช้พังพรพวกนี้เป็นเหยื่อ ขณะที่พังพรบางตัวพลังชีวิตเหลือ 50% แขนและขาของพวกมันก็ดูคล้ายกับถูกตัดขาดไปจนหมดสิ้น ไม่อาจจะเป็นคู่ต่อสู้อีกต่อไปแล้ว เจ้านายขอรับ นี่ออกจะโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเก่าอีกนะ เดริกโผล่ร่างออกมาขณะที่จ้องมองยังพวกพังพรนี้จากระยะไกล ARK นับวันเขาก็ยิ่งโหดเหี้ยม แต่นี่ก็ไม่ใช่เพราะเขาต้องการฝึกการใช้งานทักษะให้ดีขึ้นหรอกหรือไง เพราะอย่างนั้นแล้ว ช่วงนี้การผ่าร่างของพังพรให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จึงไม่ได้ต่างอะไรไปกับงานอดิเรกเลยสักนิด ตอนนี้ก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการครบแล้ว กลับไปกบดานที่ของเรากันดีกว่า ARK เก็บรวบรวมไอเทมขณะที่เดินทอดน่องกลับไปยังปากทางเข้าถ้ำ ติ้ง ท่านได้กลับมายังแคมป์ ตอนนี้ ARK ต้องปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ภายในถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้ได้ สิ่งแรกที่จำเป็นก็คือเขาต้องสร้างแคมป์ขึ้นมาภายในถ้ำ สิ่งจำเป็นคือการสร้างสถานที่ที่ปลอดภัย ในเมื่อเขาไม่อาจจะปลดการอัญเชิญสมุนปีศาจไปได้ เพราะอย่างนั้นแล้วเขาจึงไปรวบรวมเนื้อเถาวัลย์จำนวนหนึ่งและใช้มันแทนเชื้อฟืน เป็นที่แน่นอนแล้วว่างานนี้ตั้งแต่จุดไฟก็นับว่าไม่ง่ายแล้ว เขานั้นไม่มีหินสำหรับจุดไฟ เพราะอย่างนั้นแล้วเขาจึงต้องใช้วิธีของมนุษย์ยุคโบราณ อย่างการนำกิ่งไม้สองอันมาถูไถกันจนกระทั่งเกิดเป็นประกายไฟและลุกโชน เมื่อเขาสามารถจัดไฟได้อีกครั้ง จึงค่อยใช้ทักษะการตั้งแคมป์ และเมื่อนั้นการตั้งแคมป์ก็จะเสร็จสมบูรณ์ มอนสเตอร์ก็จะหลีกเลี่ยง พื้นที่ตรงนี้เมื่อมีการตั้งแคมป์ และนอกจากนี้แคมป์ยังช่วยในการฟื้นฟูพลังชีวิตและอุณหภูมิให้กับร่างได้ จึงนับเป็นสถานที่สำหรับผ่อนคลายในสถานการณ์แบบนี้ เพราะอย่างนั้นแล้ว ARK จึงเลือกใช้ตำแหน่งการตั้งแคมป์เป็นฐานหลังการบุกเข้าโจมตีภายในเสร็จสิ้น อุ่นจังเลยเกือบหนาวตายแล้วขอรับ สมุนปีศาจของเขาแทบจะไปขดตัวอยู่รอบกองไฟทันทีหลังจากที่มาถึงสถานที่ตั้งแคมป์ โชคดีที่ยังมีเชื้อไฟอยู่ เดริกไปรวบรวมเถาวัลย์มาหน่อยจะได้เพิ่มปริมาณไฟได้ ขอรับขอรับ รับทราบคำสั่งขอรับ เชอะ งานแบบเนี้ยให้ข้าทำตลอดเลยนะ เดริกบ่นกระปอดกระแปดแต่ก็ออกไปรวบรวมเถาวัลย์มาเพื่อให้กองฟืนไฟลุกโชน ไหนไหนมาเริ่มตรวจสอบไอเทมกันเลยดีกว่า ARK เดินไปหยุดอยู่ที่มุมหนึ่งของแคมป์ หลังจากผ่านไป2สัปดาห์ภายในถ้ำน้ำแข็งแคมป์แห่งนี้ก็กลายเป็นบ้านหลังหนึ่งสำหรับเขาไปแล้ว หลังจากบุกผ่าป่าสีแดงมาได้กระเป๋าของ ARK ก็แทบจะล้น ในเมื่อตัวเขานั้นต้องการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดทั้ง2สัปดาห์เขาจึงต้องหาทางรับมือกับปริมาณความจุกระเป๋าไปด้วย แต่เป็นเพราะความภาคภูมิของเขาที่ไม่อาจจะปล่อยให้แม้กระทั่งสิ่งของเล็กน้อยกระเด็นหลุดลอยจึงเป็นผลทำให้สถานที่ตั้งแคมป์ของเขากลายเป็นสถานที่สำหรับเก็บรวบรวมไอเทมชั่วคราว รวบรวมมาได้มากเลยทีเดียว ซอนโมโชเศษภูเขาน้ำแข็งหนังพังพรและก็กระดูกอาหารที่ทำแล้วไอเทมทั้งหลายกองเอาไว้ไม่ต่างจากภูเขาขนาดย่อมๆมองเพียงแวบเดียวก็ทำให้เขาอบอุ่นหัวใจได้ทุกครั้งที่มอง แต่ทว่าARK ก็ต้องถอนหายใจขณะที่ใบหน้าเผยซึ่งความมืดมนออกมา จำนวนที่เราสามารถนำออกไปจากถ้ำน้ำแข็งได้ก็ต้องเป็นไปตามที่กระเป๋าของเราใส่ไปได้ ไม่ว่าจะรวบรวมมาได้มากแค่ไหนไปกว่าครึ่ง ท้ายก็ต้องปล่อยไปเหรอเนี่ย กระทั่งว่าแผ่นหนังหรือกระดูกสามารถจะขายได้เขาอาจจะได้รับเงินมาไม่กี่เหรียญทองก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็มากพอที่ทำให้เขาต้องหลั่งน้ำตาออกมาได้หากต้องทิ้งพวกมันเอาไว้ เราต้องใช้วิจารณญาณเลือกชิ้นที่น่าจะขายได้เงินที่สุด เอาเถอะ ไว้ค่อยเป็นห่วงอีกทีตอนที่ธุระที่นี่เสร็จเรื่องเสร็จแล้วแล้วกัน ARK เริ่มค้นหาวัตถุดิบจำนวนหนึ่งในกองไอเทมมันคือวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการทำเม็ดยาอมตะ ขณะที่สมุนปีศาจของเขากำลังกลิ้งเล่นอยู่ ARK เองก็ใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นจัดการกับขั้นตอนการผสมและตกผลึก เอาล่ะพวกนายอยู่ที่นี่กันเหมือนเดิมนะ ฉันขอตัวไปนอนก่อน กินอาหารให้ครบแล้วก็อย่าปล่อยให้ไฟดับเชียวล่ะ รับทราบรับทราบรับทราบแล้วขอรับเลิกจู้จี้ได้แล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใน part ที่1ของตอนนี้เรานะ ก็เดี๋ยวถ้าผมทำทันผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามแฟนเพจให้ผมด้วยนะขอบคุณทุกๆคนมากครับสวัสดีครับ